สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจากขุนวางนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ขุนวางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คือคือเห็นด้านหลังก็คือซากุระเริ่มบานแล้วนะคะ ดอกพญาเสือโคร่งเนาะ ก็เริ่มบานแล้วนะคะ ก็ตรงนี้เป็นจุดที่น่าจะบานเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็มีเป็นจุดๆที่บานเป็นบางบางที่นะคะ ก็อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะบานทั้งทั้งภูเขาหรือทั้งเส้นทางนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ด องศานะคะ มาเส้นนี้สามารถที่จะมากางเต็นท์นอนได้นะคะ ด้านบนจะเห็นหมอกเห็นไหม เห็นเหมือนเหมือนหมอกเหมือนอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนภูเขานะคะ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะมีนาขั้นบันไดด้วยนะคะ เห็นปะ ก็เป็นอะไรที่สงบเหมือนกันนะคะ ก็ถือโอกาสนี้มา สวัสดีปีใหม่พวกเราอะนะคะ ก็ถ้าใครที่กำลังท่องเที่ยวอยู่ ขอให้ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ อย่าลืมใส่แมส อย่าลืม social distancing นะคะ ล้างไม้ล้างมือให้สะอาด ถ้าใครอยู่ที่บ้านอยู่ก็ขอให้พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็มะเขือ ดอกมันเหมือนดอกมะเขือ เอ๊ะอะไรอ่ะ จับดูหน่อยอุ้ยหนักนะ เออก็ต้องหิ้วก็ต้อง
ตรงนี้ได้ไหม แล้วต้องคือตรงนี้เว้ย
เดี๋ยวถอด
หันมาซิหนาวไหม หนาวเปล่า
หนาวมากค่ะตอนนี้
หนาวมากค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิ สิบ เจ็ดองศาค่ะ
สิบเจ็ดองศา เรากำลังจะเดินไปไร่ชาอินทนนท์นะคะ ข้างบน เอ่อ
เสียงหอบเข้าไปเลย
หอบ หอบเลยเดินแค่นี้มันหอบอ่ะ วันนี้ท้องฟ้าขมุกขมัว เห็นหมอกข้างบนไหม นี่ คือแบบไม่ฟิตเลยอ่ะแบบ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เราอยู่ที่อย่างอยู่ตรงเอ่อขุนวางอยู่นะคะ ขุนวางแม่วางนะคะ ก็เห็นว่าดอกซากุระเนี่ย ดอกพญาเสือโคร่ง จะติดพูดว่าดอกซากุระทุกทีเลยนะคะ ดอกพญาเสือโคร่งนะคะ คือแบบบานมาทั้งทั้งถนนเลยนะคะ ก็คิดว่าอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะบานเต็มทั้งหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ที่เราอยู่นะคะ จะเป็นไร่ชาที่เขาทำชาอยู่นะคะ ตรงที่เราไปเมื่อกี้ก็คืออ่าไร่ชาดอยอินทนนท์นะคะ แต่ว่า มันมีแต่ไร่ชา มันไม่มีจุดให้ ให้ชิมชานะคะ ขยับมาด้านนี้หน่อยเร็ว ตอนนี้เรามารถยนต์นะคะ ไม่ได้มารถมอเตอร์ไซค์ เพราะว่ามากันหลายคนนะคะ มี มีน้องๆนะคะ มาจากกรุงเทพ มีน้องเขยมาจากกรุงเทพด้วยนะคะ ก็เลยเอารถยนต์กันมานะคะ ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มา ก็คิดว่าถ้าใครขี่มอเตอร์ไซค์มาก็น่าจะสนุกอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศเย็นพอดีเนาะ เออ ก็เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปเรื่อยๆในเส้นทางนี้นะคะ แล้วก็จะแวะจิบกาแฟจิบชาไปตามทางนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันสวยดี <laughs> นะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน
ให้ไปเก็บที่แม่เนี่ยได้ทีเดียว อ่ะตกกระป๋องไหม ตกกระป๋องไหม
มานี้เลยมานี้เลยมานี้เลย มาเสียบมานี้เลยเดี๋ยวออกไม่ได้ จะได้ลงง่ายๆ